ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอเสนอ Honda Civic Dimension นะครับ ปี สองพันห้า เป็น Dimension ตัวท็อปเลยนะครับ Airbag เอ บี เอส มีครบนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น ภาษีขาดปีกว่าๆนะครับ ไม่มีปัญหากับการโอนนะครับ ต่อภาษีโอนได้ปกตินะครับผม เล่มเอกสารครบนะครับ รถใช้น้ำมันนะครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ สีโดยรวมภายนอกและยังสวยนะครับ ไม่แตกไม่ร่อนนะครับ อาจจะมีรอยขูดขีดอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับผม สียังเงาๆนะครับ แม็กสวยยางดอกดีนะครับ ห้องเครื่องนะครับ สะอาดสะอาดเดิมๆเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับผม เบาะหนังหน้าต่างไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีเครื่องเล่นเสียงนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ คลิกชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ